รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกา
สวัสดีครับ ผมอภิคมแก้วละเอียด พิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดิน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ โดยคุณโต้งกำพลตันสัจจา เจ้าของสวนนงนุชพัทยา 1 ใน 10 สวนที่สวยที่สุดในโลก สวนนงนุชนะครับเพิ่งได้รับรางวัลจากงาน International Garden Tourism Award ประจำปี 2023 สวนที่ควรค่าแก่การเดินทางมาเยี่ยมชมที่สุดในโลก และบริเวณผมอยู่ด้านหลังนะครับคือจุดเช็คอินสวนป่าหินครับ
สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ
ท่านผู้ชมครับรายการคืนคุณให้แผ่นดินขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ชิ้นนี้นะครับอ้างอิงแนวความคิดเรื่องตัวตนภายในภายนอก จากการศึกษาจิตรกรรม ฝาผนังวิหารลายคำวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องสังทองออกมาเป็นแอนิเมชัน3มิติฉายด้วยเทคนิคไฮโลแกรมฉายภาพลงบนฝาผนัง โดยผู้ศึกษานะครับได้ศึกษารูปแบบอัตลักษณ์ ตลอดจนเนื้อเรื่องและคติธรรม โดยแบบผลงานนะครับสร้างสรรค์ชิ้นนี้ผสมผสานกับจินตนาการ และความเป็นร่วมสมัยจินตภาพ จากจิตรกรรมวิหารลายคำวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ผลงานโดยคุณภัควัฒน์บุตรศรีครับ
จินตภาพนะครับคือภาพที่มาจากจินตนาการนะครับโดยได้รับแรงบันดาลใจจากการศึกษาจิตรกรรมฝาผนังวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ฝั่งภาพเรื่องสังทองนะครับนำมาสร้างสรรค์เป็นศิลปะสื่อผสมด้วยเทคนิคการนำเสนอด้วยภาพ 3D Animation นะครับสร้างสรรค์เป็นผลงานนิทรรศการศิลปะในครั้งนี้ครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นการเอาภาพจากจิตรกรรมนะครับมาแสดงเป็นกราฟิกโฮโลแกรม 3 มิติ ซ้อนทับกับหน้าทางเข้าวิหาร เป็นการนำเอาภาพจิตรกรรม 2 มิติ มาสร้างสรรค์ด้วยจินตนาการ โดยใช้โปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหว 3 มิติ มาพัฒนารูปแบบให้เกิดความน่าสนใจ เพื่อให้คนรุ่นใหม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ ซึ่งภาพที่ฉายนะครับก็จะเป็นการนำเอาตัวละคร 2 ตัว คือตัวพระนะครับที่มีรูปทรงสวยงามกับตัวละครที่เป็นเงาะป่านะครับที่ภายนอกดูมอมแมมน่ากลัว แต่ว่าภายในก็จะมีเนื้อทองอยู่ข้างในครับ ผลงานสร้างสรรค์ชิ้นบ่อเงินบ่อทองนะครับ ชิ้นนี้มีความเชื่อมโยงกับภาพที่ฉายบนผนังด้านนอก เป็นการจำลองเอาบ่อเงินและบ่อทองในท้องเรื่องสังทอง มาฉายลวดลายที่ถอดมาจากข้างในวิหารซ้อนทับลงไปทำให้เกิดความดึงดูด และเมื่อมองลงไปภายในบ่อน้ำก็จะมีแอนิเมชันภาพเคลื่อนไหวของตัวละครที่ชุบตัวอยู่ด้านล่าง ฉายเป็นเงาผ่านหมอก ผลงานชิ้นที่อยู่ทางเข้าตรงหน้าวิหารนะครับ เป็นการนำเอาความสวยงามของลวดลายดอกไม้ 6 แบบจากจิตรกรรมฝาผนัง และจิตรกรรมลายคำมาผสมผสานนะครับ และก็ได้ติดไฟให้ส่องสว่าง สร้างความน่าสนใจดึงดูดให้ผู้ชมเดินเข้ามา โดยใช้ความงามของลวดลายเป็นตัวเชื่อมนำพาเข้าสู่ชิ้นงานครับ ผลงานสร้างสรรค์สื่อจากจินตภาพ สะท้อนคุณค่างานศิลปกรรมล้านนาสู่คนรุ่นใหม่